ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาพบกับเกลอีกแล้วนะคะ คลิปนี้เกลจะทำเป็น Vlog Week เลยค่ะ คือว่าให้ทุกคนติดตามเลยว่าหนึ่งอาทิตย์เนี้ยเกลทำอะไรบ้าง เพราะว่าเกลไม่ได้ทำ Vlog Week มานานแล้วเนาะ ก็เลยคิดว่าทำ Vlog Week ดีกว่า เพราะว่าอาทิตย์นี้รู้สึกว่าตัวเองมีอะไรทำเยอะแยะมากเลย วันนี้ก็คือหน้าสดไป เพราะว่าวันนี้จะพาทุกคนไปต่อขนตาค่ะ และช่วงนี้เราจะพาไปทำสวยตลอดเลยเนาะ คือจะบอกว่าเก็บกดมั้งวันนี้นะคะ เราก็จะพาไปต่อขนตา แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เกลจะไปถ่ายแบบ แล้วเดี๋ยวเราไปดูกันว่าวันนี้ต่อขนตาจะเป็นยังไง จะออกมาทรงไหนต่อที่ไหนนะคะ ไปเลยค่ะ ตอนนี้ก็ถึงแล้วนะคะ อันนี้เกลมาเอ่อต่อขนตานะคะ กับคุณรีมนะ นี่ค่ะ สวัสดีค่ะ อันนี้ตามมาจากใน ไอ จี เลยนะ พอดีว่าแบบว่าเห็น Review แล้วคือชอบมาก วันนี้ก็เลยคิดว่าจะมาต่อเป็นแบบธรรมชาติเลยค่ะทุกคน เป็นคลาสสิกวันดีเนาะคุณดีมนี่อ่ะเดี๋ยวให้เดี๋ยวให้คุณดีมอธิบายให้ฟัง
ค่ะหนึ่งดีค่ะ อ่า อันนี้นะคะจะเป็นคลาสสิกหนึ่งดีก็คือเส้นต่อเส้นนะคะ เป็นตัวนี้ตอกมาก็คือจะธรรมชาติเลย
อืม
นะคะสำหรับตัวนี้เหมาะสำหรับคนที่แบบว่าได้ลุคแบบว่าอ่าแต่งแต่งหน้าไม่เนาะเอ้ยแต่งหน้าไม่เยอะมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะก็คือมันได้หลายลุคเนาะถ้าเป็นธรรมชาติอืม
ใช่ได้ feel ธรรมชาติเลยใช่ค่ะ
โอเคแล้วก็เดี๋ยวเกลเลือกทำเป็นแบบต่อธรรมชาติเนาะ
อ่าเป็นทรงธรรมชาตินะคะ
แต่จริงๆเขาก็มีทั้งแบบธรรมชาติ Pretty Doll แล้วก็เซ็กซี่ใช่ไหมคะ
อ่า แล้วก็เซ็กซี่อันนี้จะเป็นทรงใช่ค่ะ
ทุกคนคะเดี๋ยวเกลเออเมื่อกี้ให้คุณดีมดูแล้วเนาะเดี๋ยวเกลจะต่อแบบข้างละประมาณกี่เส้นนะคะคุณดีมที่
หกสิบค่ะ
หกสิบนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วว่าเมื่อกี้คุณดีมดูบอกว่าขนตาเกลจริงๆไม่เยอะ
ใช่
<laughs> ขนตาน้อยนะเดี๋ยวเราก็จะใส่ข้างละประมาณหกสิบเนาะรวมแล้วก็เป็นหนึ่งร้อยยี่สิบเส้นค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะจ๊ะ
Last year I thought about how things can come around just like that if everyone is here to celebrate one day. We have our ups and downs, but when there's love, there's always a way. And oh, this time of year, we come together to celebrate. Yes, every time the snow is falling down and it is cold outside, we gather round the fireplace and no one cares about yesterday. My favorite holiday, it means so much more than words can say. And I claim that Christmas is a magic day. Sometimes I tend to forget what glory this holiday represents. But it's fair to To say that Christmas is a magic day. This year I'll think about.
ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะคะทุกคน อันนี้คือแบบว่าเกลต่อเป็นคลาสสิกวันดีเนาะที่เกลบอกก็คือมันจะมีความเป็นธรรมชาติค่อนข้างสูงเลย แล้วเกลชอบมากอะ่ะ เกลรู้สึกว่ามันเหมือนเวลาที่เราแบบ เอ่อแต่งหน้าปัดมาสคาร่าดัดขนตาเลยก็คือแบบ ธรรมชาติธรรมชาติเนี่ยอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็วิธีการดูแลของมันถ้าใครต่อขนตาก็จะรู้เนาะพื้นฐานเลยก็คือว่าห้ามปัดมาสคาร่าห้ามดัดขนตา แล้วก็เวลาที่เราลบ makeup อะค่ะ ก็ใช้เป็นพวก cleansing water ไม่ผสมพวกน้ำมัน ไม่ไม่เอาแบบพวก oil ผสมน้ำมันเนาะทุกคนมันจะทำให้กาวเนี่ยมันเสื่อมง่าย แล้วก็หลังจากที่ทำก็คือว่า สิบสองถึงยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี่ยก็คือห้ามโดนน้ำแล้วก็ห้ามโดนแบบล้างหน้าก็อย่าเป็นน้ำร้อนนะคะ พวกไอน้ำพวกความร้อนเนี่ยก็จะทำให้กาวมันหลุดได้ง่าย ก็อยู่ได้ประมาณหนึ่งเดือนนะคะสำหรับร้านคุณดีมก็ ถ้าใครอยู่ใกล้ๆก็ไปได้ร้านเขาเป็นสตูดิโอ private อะนะคะ มันเป็นเอ่ออยู่ที่คอนโดไรซ์พระรามเก้านะคะ ก็คือว่าลงลงทางด่วนปุ๊บก็คือถึงเลย แล้วก็คุณดีมก็ต่อดีมากจะบอกว่า เมื่อก่อนน่ะเคยต่อแล้วอาจจะเป็นสมัยก่อนแรก ๆ เลย คือรู้สึกเจ็บตาแล้วก็หนักตา แต่คือครั้งเนี้ยรู้สึกเลยว่าแบบเบาสบายตามากทุกคนคือแบบว่าปลื้มอะคือชอบ ถ้าใครสนใจนะ เดี๋ยวเกลจะทิ้งเป็น ไอ จี ร้านให้เนาะมันจะมีแบบเบอร์ติดต่อช่องทางการติดต่อไว้นะคะ แล้วก็สำหรับวันนี้นะคะ เราก็ เฮ้ยเย็นแล้ว เดี๋ยวเราก็คงต้องกลับบ้านไปกินข้าวเดี๋ยวพรุ่งนี้เราไปถ่ายแบบกันค่ะ ไปดูกันว่าพรุ่งนี้เราจะไปถ่ายแบบที่ไหนชุดยังไงนะ วันนี้ก็วันที่สองแล้วนะคะทุกคน พอดีว่าวันนี้นะคะ เกลมีถ่ายแบบเนาะแบบว่าเขาจ้างถ่ายก็คือจะเป็นกางเกงซะส่วนใหญ่นะคะ วันนี้เรามาถ่ายที่ร้านโอมากาเสะ คือแบบว่าสวยมากตรงย่านสามย่านนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะอาจจะไปอีกร้านหนึ่งด้วย โอเค เดี๋ยววันนี้ขอถ่ายแบบก่อนนะคะ ทุกคนคือเรามาสายมากเลย
Things can come around just like that if everyone is here to celebrate one day. We have our ups and downs, but when there's love, there's always a way. And oh, this time of year, we come together to celebrate. Yes, every time the snow is falling down and it is cold.
ทุกคนคะตอนนี้คือถ่ายไปแบบจะสิบตัวแล้วเหนื่อยมาก <sighs> เดี๋ยวเราเปลี่ยนเป็น ชุดจำสูตรนะคะ หลายชุดมากเลยตอนนี้ข้างในเขากินโอมากาเสะกันอยู่เห็นแล้วอยากกินมาก เปลี่ยนชุดแล้วนะคะ ตอนนี้ใส่เป็นจำสูตร เดี๋ยวเรามาถ่ายรูปชุดนี้กัน
Tend to forget what glory this holiday represents. But it's fair to say The Christmas is a magic day. This year I'll think about how I'm so lucky to have a place that I can come home to. Yes, I am on my way.
นี่ค่ะร้านที่เรามานะคะ ร้านนี้ชื่อ Everyday นะคะ หมูกระทะคาเฟ่แอนด์บาร์เนาะเขาจะเป็นคาเฟ่ด้านล่าง แล้วก็ข้างบนเนี่ยเขาจะมีหมูกระทะด้วยนะตอนเย็น ร้านสวย ไฟสวย มีกระบองพงกระบองเพชร ข้างในมีต้นคริสต์มาสด้วยนะคะ เราจะมาถ่ายชุดต่อไปกันนะจ๊ะ นี่ ร้านที่สอง กางเกงหนังมันจะมีทั้งหมดสามสีนะคะทุกคน แล้วก็จะมีถ่ายอีกหลายแบบเลย สู้จ้ะ ไปถ่ายกันต่อ
The Christmas is a magic day. Sometimes I tend to forget what glory this holiday represents. But it's fair to say the Christmas is a magic day.
วันนี้นะคะทุกคนเราจะมาแต่งบ้านวันคริสต์มาสกันค่ะ เมื่อกี้แวบออกไปดูของมาแล้วนะ แล้วก็ซื้อมาแล้วบ้าง แต่ว่าอันนี้คือเรามีอยู่แล้ว สวัสดีค่ะพี่นกอ่ะพี่นกหายไปไหน
สวัสดีค่ะ
<laughs> อย่าหลบอย่าหลบ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เอ อ เดี๋ยวพี่นกช่วยแต่งนะคะ แม่คะแม่ไม่กล้าออกกล้อง พี่อุ๋มคะ ทุกคนไม่กล้าออกกล้องหมดเลย โอเค เดี๋ยววันนี้เรามาแต่งบ้านคริสต์มาสกันค่ะทุกคน
If everyone is here to celebrate one day. We have our ups and downs, but when there's love, there's always a way. And oh, this time of year, we come together to celebrate. Yes, every time the snow is falling down and it is cold outside, we gather round the fireplace and no one cares about yesterday. My favorite holiday, it means so much more than words.
เรากำลังจะแต่งกันแล้วนะคะทุกคน นี่มีของตกแต่งเยอะมาก เพราะว่าซื้อไว้หลายปีเลยนะคะ นี่มีลูก
อันนี้เกี่ยวไหม
อันนี้ไม่เกี่ยว อันนี้เลมอน มีลูกสนด้วย อันนี้เกลซื้อไว้แบบทุกปีเลยค่ะ แล้วก็จะเอาออกมาตกแต่งเนาะ
หิมะ
ไปลุยค่ะพี่นก ค่ะ
About how I'm so lucky to have a place that I can come home to. Yes, I am on my way. We'll put our differences aside and just enjoy this moment of peace and love and happiness. We come together to celebrate. Yes, every time the snow is falling down and it is cold outside, we gather round the fireplace and no one cares about yesterday. My favorite.
ข้างล่างเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้เราแต่งเสร็จแล้วดูสิ จริงๆแล้วคือต้นมันใหญ่มากเลยนะคะ ดูสิ สูงกว่าเกลอีก <laughs> นี่น่ารักมากเลย มีน้องกวางด้วยนะจ๊ะ มีน้องกวางด้วย เดี๋ยวเราไปแต่งห้องนอนข้างบนกันค่ะ
Holiday represents, but it's fair to say that Christmas is a magic day. Yes, every time the snow is falling down and it is cold outside, we gather round the fireplace and no one cares about yesterday. My favorite holiday, it means so much more.
นี่นะคะ เกลแต่งห้องนอนเสร็จแล้วนะคะ เกลก็จะแต่งแค่มุมนี้มุมเดียวเนาะ ตรงนี้ให้มันเป็นคริสต์มาสหน่อยเนาะ แล้วเราก็มีเทียนด้วย แล้วก็อันนี้นะคะ พี่อุ๋มซื้อให้วันคริสต์มาสปีที่แล้วนะ อันนี้ น่ารักมากเลย ตอนนี้ก็แต่งห้องคริสต์มาสเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะไปฉีดวัคซีนเข็มที่สองกันค่ะ แล้วเราก็จะพาไป vlog ด้วยนะ วันนี้ต้องรีบไปอาบน้ำแล้วก็นอนนะคะ พรุ่งนี้ไปฉีดวัคซีนเนาะ Merry Christmas Morning ค่ะ วันนี้นะคะเรากำลังไปฉีดวัคซีนโมเดอร์นาเข็มสองกันนะคะ and the gang ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่นก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ก็วันนี้ไม่รู้จะอาการเป็นยังไงนะคะทุกคน แต่ว่าเราก็จะทำเหมือนเดิม นั่นก็คือว่ากลับบ้านไปกินข้าวกินยาพาราแล้วก็นอน โอเค เราไปฉีดวัคซีนกันค่ะ
Falling down and it is cold outside. We gather round the fireplace.
เกร็งไหมคะ เกร็ง <laughs> เกร็งไหมคะ เกร็ง
My favorite holiday. It means so much more than words can say.
And I claim
นี่
ไม่ เจ็บไหมคะ
ไม่เจ็บ
โอเค
glory this holiday represents. But it's fair to say that Christmas is a magic day. This year I'll think about how I'm so lucky to have a place that I can come home to. Yes, I am on my way. We'll put our
ตอนนี้ก็ถึงบ้านแล้วนะคะทุกคนเมื่อกี้ก็กินข้าวแล้วแล้วก็กินยาแล้วค่ะ ตอนนี้ก็กำลังเดี๋ยวจะไปอาบน้ำแล้วก็จะนอนพักนะคะ เพราะว่าเอ่อเริ่มรู้สึกเพลียแล้วก็ง่วงอะค่ะทุกคนเหมือนครั้งที่แล้วเลยพอฉีดเสร็จแล้วเกลก็จะรู้สึกเหมือนแบบง่วงๆเพลียๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะต้องนอนตื่นนึงถึงจะดีขึ้นกินยาพาราเรียบร้อยแล้วโอเคค่ะเดี๋ยวขอตัวไปอาบน้ำนอนก่อนนะ ฮัลโหลทุกคนค่ะวันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายของ week แล้วนะคะก็เป็นช่วง week ที่กำลังจะถึงวันคริสต์มาสนั่นเองนะคะแต่งจัดต้นคริสต์มาสกันนะคะที่บ้านเรียบร้อยก็วันนี้พอดีว่าเกลอะไปเห็นในเน็ตมาคือเขาทำแบบเป็นบัวลอยที่เป็นคริสต์มาสวันนี้ก็เลยเป็นกิจกรรมของที่บ้านนะคะว่าเราจะมาทำบัวลอยธีมคริสต์มาสกันนะคะวันนี้ไม่ได้พาไปไหนไม่ได้ออกไปไหนเลยก็คืออยู่บ้านทั้งวันแล้ววันนี้อีพี่อุ๋มมาช่วยทำด้วยเพราะว่าอาอีคือทำของหวานเก่งมากนี่ไปไปดูกันค่ะตอนนี้นะคะเราก็ทำอะไรกันอยู่คะอีเขาเรียกว่าอะไรคะต้มเหรอทำกะทินี่นะคะ
ทำกะทิอ่า ราดบัวลอย
อีทำขนมอร่อยมาก <laughs> ตอนนี้เราเตรียมกะทิกันอยู่นะคะ นี่นะคะอันนี้เป็นแป้งข้าวเหนียวนะคะอีเตรียมไว้ให้เรียบร้อยเลยทุกคนเราจะมีสีเขียวสีเหลืองสีแดงแล้วก็สีขาวนะคะเดี๋ยวเกลจะเปิด reference ให้ดู <laughs> ตอนนี้อีกำลังเตรียมให้อยู่เดี๋ยวเราจะมาปั้นกันจ้ะ นี่ค่ะทุกคนอันนี้คือแบบที่เราหามานะคะคือเราจะปั้นเป็นรูปแบบนี้เลยไม่รู้จะออกมาสวยอย่างนี้หรือเปล่านะนี่นี่นะคะมันเป็นบัวลอยเห็นไหมนี่คือเขาเรียกว่า inspiration ของเราเดี๋ยวเราจะมาทำแบบนี้กันค่ะเราจะมาเริ่มทำเป็นต้นคริสต์มาสก่อนนะคะทุกคนเราต้องทำสิ่งที่ยากก่อนแล้วเราค่อยๆมาสิ่งที่ง่ายติดมือวะ <laughs> ออกไม่ได้
หรือว่าต้องใช้แป้ง
นี่นี่ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
อ่า
นี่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 แป๊บหนึ่งนะ
ไม่ต้องบางมาก หนาไปหน่อยนึง
แป๊บหนึ่งนะบัวลอยของเราจะต้องออกมาสวยงามที่สุด
I thought about how things can come around just like that if everyone is here to celebrate one day. We have our ups and downs, but when there's love, there's always a way. And oh, this time of year, we come together to celebrate. Yes, every time the snow is falling down And it is cold outside. We gather round the fireplace, and no one cares about yesterday. My favorite holiday. It means so much more than words can say. And I claim that Christmas is a magic day. Sometimes I take
ตอนนี้นะคะเราก็ทำเสร็จแบบนิดนึง แล้วเดี๋ยวเราจะไปต้มแบบเขาเรียกว่าอะไรต้มทดลอง
รอดไม่รอด
<laughs> ว่าจะรอดไม่รอดนะคะทุกคนนี่มีต้นคริสต์มาสมีอันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะไม้เท้า มีดาวด้วยแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรหมู่ดาวรอบๆเดี๋ยวเราไปต้มกันก่อนค่ะ
ดาว
I can come home to. Yes, I am on my way. We'll put our differences aside and just enjoy this moment of peace and love and happiness. We come together to celebrate. Yes, every time the snow is falling down and it is cold outside, we gather round the fireplace and no one cares about yesterday. My favorite holiday. It means so much more than
นี่ค่ะทุกคนเกลจะให้ดูคือเสร็จแล้วจะบอกว่าสวยมาก ดูสิสีสันแบบน่ารักมากเดี๋ยวปีหน้านะทุกคนรอเลยทำขาย <laughs> น่ารักดูสิแล้วก็แบบทุกคนเดี๋ยวจะชิมให้ดูเมื่อกี้แอบชิมตอนที่อีต้มคืออร่อยมากอ่ะเอาแบบเอาชิ้นเล็กๆก่อนเป็นเม็ดเล็กๆนี่ค่ะอืมคือแป้งแบบแป้งหนึบอะพี่อุ๋มแป้งหนึบมากเลย
กินไม้เท้า
กินไม้เท้าอืมอืมทุกคนหนึบมากเมื่อกี้อยากชิมแล้วใช่ไหม
นี่แล้ว
หนึบมากแล้วก็แบบกะทิคือนัวอืมสำหรับ Vlog Week รอบนี้นะคะก็จะมีประมาณนี้นะคะทุกคนมีออกไปข้างนอกด้วยแล้วก็ช่วงนี้ด้วยความที่ว่ามันเป็นเทศกาลคริสต์มาสเนาะก็มีการจัดบ้านแล้วก็ทำขนมเล็กๆน้อยๆนะคะยังไงวันนี้นะคะเกลก็ขออวยพรแล้วก็ Happy New Year ทุกคนก่อนเลยนะคะคลิปนี้ก็อาจจะมาก่อนปีใหม่เนาะขอให้ปีหน้านะคะทุกคนมีแต่สิ่งดีๆแล้วก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงกันทุกคนเลยนะคะแล้วก็ฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้เกลด้วยนะวันนี้ต้องลาไปก่อนนะคะทุกคนบ๊ายบาย
Say, and I claim that Christmas is a